มดดำเล่านิทานเรื่องแม่ กรรชัยลั่นจำคำผมให้ดี จากกรณีคดีแตงโมที่เรื่องราวบริบทต่างๆ ยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีไปแล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกห้า หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการหนึ่ง จากนี้ให้ตามดูคดีแตงโมภัทรธิดา หรือนิดาว่าให้จำคำผมเอาไว้ให้ดี สองข้อคือการกลับมาเอาคืนของ ห้า คน ห้า คนบนเรือนี้ และการพลิกเกมของฝั่งสสเต้ และนายอัจฉริยะจะพลิกเกมอย่างไร ตามสองเรื่องนี้ผมบอกเลย ด้านมดดำคชาภา เล่าตอนหนึ่งในรายการแฉว่า นิทานเรื่องหนึ่งวันดีคืนดีลูกสาวตกเรือ ระหว่างนั้นแม่ก็เชื่อตลอดว่าอุบัติเหตุ หลังจากตำรวจแถลงข่าวเขาว่ากันว่ามีคนโทรศัพท์มาหาแม่ จะได้มากกว่า สามสิบ ล้านอีกนะ ดีเจดาด้าถามว่ามีคนโทรมาบอกอย่างนี้ เป็นคนที่อยู่ในเมืองไทยด้วย แม่จะได้เป็นร้อยล้านนะ แต่ถ้าสมมุติทุกอย่างออกมาเป็นอุบัติเหตุ แม่ได้บ้านได้รถเฉยๆนะ ปรากฏเชื่อก็พูดคุยกับเขามาเรื่อยๆ จนมันบานปลายถึงขนาดว่า หูสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดคือ ทนายเดชา บอกระวังนะมีคลิปอยู่ สามสิบ คลิป น่ากลัวที่ไม่เกี่ยวกับคดี